เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ นี่เป็นคลิปเปิดกล่องคลิปแรกของช่องนี้นะครับ คลิปเปิดกล่อง ของ V Starter Deck Great Power ครับ อ่า อ่า ตรงนี้ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาเปิดกันเลยดีกว่า มา อืม อ่ะ ในกล่องนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเคย เพิ่งเคยเปิด เพิ่งเคยเล่นนะครับ ในกล่องก็จะมี ชุด ตัวนับ damage นะครับ ตัว damage คู่มือ คู่มือสอนเล่น อืม คู่มือสอนเล่นนะครับ อ่ะ อ่ะ เราได้ เราได้เป็นตัว พืช พืชเป็นตัวอะไร ตัวอะไร แกะ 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 อืม ไม่มีที่เปิดเหมือนบล็อกเก่าๆคลิปนี้อาจทุลักทุเลนะครับ เพราะเป็น วิดีโอแรก วิดีโอใหม่เลย เห็นขอบดำๆแล้ว จึ๊บ ใบแรกเป็น คาตาปี้ คาตาปี้มาสอง คาตาปี้สามใบ คานเซลน่าจะสอง สองใบ แล้วก็บัตเตอร์ฟรีสองใบ คิโมโนโค สอง อันนี้หนึ่ง นี่ครับ มีฟุตบอลโปเกเกีย อ่ามีทริปสเตเดียม คือแล้วก็ จีพื้นฐาน เอเนจี อโรมา แล้วกัน เอาไปแล้วก็ โอรส โอรสวี นึกว่าจะได้เป็น ตัว ตัวลิงตัวนี้นะครับ ไม่ได้ โอรสวี มีอะไรมีอะไรอีกไหมเซนเดอร์ เซนเดอร์ เซนเดอร์สาม พาเชน สอง บาบโล เอฟซีโอ แล้วก็ที่เหลือเป็น พลังงานน้ำ นะเพนกวิน ทอยแคชเชอร์คันเป็ดธรรมดาสับเปลี่ยนโปเกมอน โปเกมอนแคชเชอร์ เคอร์นี่ ลาน่าดรจาน โปเกมอนปลอมฮอป แล้วก็นักเรียนไป เด็กนี้ ถือว่า ถือว่าไง เกลือไหมเกลือไหมเกลือ แต่ถามว่าอุปกรณ์ ของที่เล่นได้ไหม เล่นเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่เร็วแต่ว่า อาจจะยากหน่อยสำหรับการที่เรา เล่นโอรัสวีใน ช่วงนี้ นะครับ สำหรับผมนะที่รู้สึกว่าเล่นยาก นะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกถ้า อยากให้มีคลิปต่อไป ทุกท่านก็ลอง กดติดตามนะครับหรือแค่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้แค่เข้ามาดูก็พอ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ